ปัจจัยต่ออยุไขของมนุษย์ภิกขุทั้งหลายเมื่อพระราซามีการกระทำสนิทที่เป็นไปแต่เพียงเพื่อการคุ้มครองอรักขาแต่บ่ได้เป็นไปเพื่อการกระทำให้เกิดทรัพย์แก่บุคคลผู้บ่มีทรัพย์ทั้งหลายดังนี้แล้วความยากจนคัดสนก็เป็นไปย่างกว้างขววงแหงกาถึงที่สุด เพราะความยากจนคัดสนเป็นไปย่างกว้างข่วงแหงกาถึงที่สุดอธินนาทานหลักทรั anyway. <sch> ์ก <model> ็เป็นไปย่างกว้างข่วงแหงกาถึงที่สุดเพราะอธินนาทานเป็นไปย่างกว้างข่วงแหงกาถึงที่สุดการไซสัตตาบุตโดยวิธีการต่างๆก็เป็นไปย่างกว้างข่วงแหงกาถึงที่สุดเพราะการไซซัตตาบุต โดยวิธีการต่างๆเป็นไปย่างก้วงขวงแหงก้าถึงที่สุดป่านาติบาตซึ่งหมายถึงการฆ่ามนุษย์ด้วยกันก็เป็นไปย่างก้วงขวงแหงก้าถึงที่สุดเพราะปานาติบาตเป็นไปย่างก้วงขวงแหงกาถึงที่สุดมุสาวาดการลอกลวงคดโกงก็เป็นไปย่างก้วงขวงแหงก้าถึงที่สุดในสมัยนี้ มนุษย์มีอายุไขถอยลงมาจากแปด0มื้นปีเหลือเพียงสี่0มื้นปีเพราะมุสาวาทเป็นไปย่างกว้างข่วงแหงกาถึงที่สุดปิสุนาวาทการเว้าจายยุแแงเพื่อการแตกกันเป็นพวกเป็นมู่ทําลายความสามาคัคคีก็เป็นไปย่างกว้างข่วงแหงกาถึงที่สุดในสมัยนี้ มนุษย์มีอายุไข่ถอยลงมาเหลือเพียงสองมื่นปีเพราะปิสุนาวาตเป็นไปย่างกว้วงข่วงแห่งกาถึงที่สุดกาเมสุมิสาจาร์การทำซูการละเมิดของฮักของบุคคลอื่นก็เป็นไปย่างกว้วงข่วงแห่งกาถึงที่สุดในสมัยนี้มนุษย์มีอายุไข่ถอยลงมาเหลือเพียงหนึ่งมื่นปี เพราะการเมสุมิศาจารย์เป็นไปย่างกวงข่วงแห่งกาถึงที่สุดพลุสวาดและสัมพับปลาปะการไซคคำยาบและคำเว้าโลเลเพื่อความสำลานก็เป็นไปย่างกวงข่วงแห่งกาถึงที่สุดในสมัยนี้มนุษย์มีอยายุไขถอยลงมาเหลือเพียง5 0 0พันปีเพราะพลุสวาดและสัมพับปลาปะ เป็นไปย่างก้วงข่วงแหงกาถึงที่สุดอภพิชชาและพยาบาทแทนการกอบโกยและการทำลายล้างก็เป็นไปย่างก้วงข่วงแหงกาถึงที่สุดในสมัยนี้มนุษย์มีอายุไขถอยลงมาเหลือเพียง2,500ปีถึง2,000ปีเพราะอภิชาและพยาบาทเป็นไปย่างก้วงข่วงแหงกาถึงที่สุด มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดสนิทเห็นกงจักเป็นดอกบัวนิยมความซัวก็เป็นไปย่างกว้วงขวงแหงก้าเถิงที่สุดในสมัยนี้มนุษย์มีอายุไขถอยลงมาเหลือเพียงหนึ่งพันปีเพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นไปย่างกว้วงขวงแหงก้าเถิงที่สุดอกุศลธรรมทั้งสามคืออธรรมะลาคะความยินดีที่บ่เป็นธรรม วิสมะโลภะความโลภบรสินสุดมิจฉาธรรมการประพฤติตามอำนาจกิเลสก็เป็นไปย่างก้วงข่วงแห่งกาถึงที่สุดอย่างบ่ยแยกกันในสมัยนี้มนุษย์มีอายุไข่ถอยลงมาเหลือเพียงห้าห้อยปีเพราะอากุศลธรรมทั้งสามนั้นเป็นไปย่างก้วงข่วงแห่งกาถึงที่สุดอกุศลธรรมทั้งหลายคือ บ่ปฏิบัติอย่างทึกต้องในมารดาบิดาสมณะพราหมณ์บ่มีกุลเชษฐาปัจจายนธรรมความอ่อนน้อมตามฐานะสูงตำ่ำก็เป็นไปย่างกว้วงข่วงแห่งก้าถึงที่สุดในสมัยนี้มนุษย์มีอายุไข่ถอยลงมาเหลือเพียง250 2 5 0ห้ปี2อง้ปีถึง1นึปีสมัยนั้น จะมีสมัยที่มนุษย์มีอายุไขลุดลงมาเหลือเพียงสิบปีจะมีลักษณะแห้งความเสื่อมเสียมีประการต่างๆดังที่ทานก้าวไว้ว่ายิ่งอายุห้าปีก็มีบุตรลดทั้งห้าคือเนอยใสยเนยคน้นน้ำมันน้ำเพิ่งน้ำอ้อยและลดเข็มก็บอปปากฏมนุษย์ทั้งหลายกินหญ้าที่เรียกว่ากุลุสกะ แทนการกินข้าวกุศลกรรม,มบทหายไปบ่มีห้องหอยอากุศลกรรม,มบทฮ่วงเฮืองถึงที่สุดในมู่มนุษย์บ่มีคำวาว่ากุศลจึงบ่มีการทำกุศลมนุษย์สมัยนั้นจะบ่ยกย่องสรรเสริญความเคารพเกื้อกูลต่อมารดามัดเตยธรรมความเคารพเกื้อกูลต่อบิดาเปีเตยธรรม ความเคารพเกื้อกูลต่อสมณะสามัญธรรมความเคารพเกื้อกูลต่อพราหมณ์พราหมณ์ธรรมและความประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลกุลเชษฐาปัจจายณะธรรมเหมือนอยางที่มนุษย์ยกย่องกันอยู่ในสมัยนี้บ่มีคำว่าว่าแม่น้าสายน้าสาวพ่ออาลุงป้า ภันยาของอาจารย์และคำว่าว่าเมียของครูสัตว์โลกจะกระทําการสำเพศสมสู้สำซอนเส้นเดียวกันกับแบะแกะไก่หมูหมาหมาจอกความอาฆาตความพยาบาทความคิดหายความคิดค่าเป็นไปย่างแหงกาแม่นในระว่างมารดากับบุตรบุตรกับมานดาบิดากับบุตร บุตรกับบิดาอายกับน้องน้องกับอายทั้งสายและหญิงเหมือนกับที่นายพานหูสึกต่อสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายในสมัยนั้นจะมีสั์ถันตะกับการไซซัตตาบุตรติดต่อกันบรลุดพรตลอดเวลาเจ็ดวันสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจะมีความสำคัญแก่กันและกันอย่างกับว่าสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย แต่ละคนมีสัตตาวุธในมือป่งชีวิตเึ่งกันและกันย่างกับว่าค่าป่าค่าสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายมีมนุษย์หลายคนบ่เข้าห่วมวงสัต์ถันตละกับด้วยความย้านกลัวหนีไปลี้ในที่ที่จะพอลี้ยู่ใดตลอดเจ็ดวันแล้วกลับออกมาพบกันและกันยินดีสวมกอดกันก้าวแก้กันและกันในที่นั้นว่า โชคดีที่รอดมาได้แล้วก็ตกลงกันในการตั้งต้นประพฤติธ,ธรรมกันไม่ต่อไปชีวิตของมนุษย์ก็ค่อยเจริญขึ้นจาก10ปีตามลําดับตามลําดับจนถึงสมัย80,000ปีอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งเป็นสมัยแห่งาศาสนาของพระพุทธเจ้ามีพระนามว่าเมตเตยยะสัมมาสัมพุทธะ